บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตกับการเรียนรู้การทำความเข้าใจในหลักการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานในคัมภีร์ของพระองค์ ครับวันนี้เรายังอยู่ในซูเราะห์อันอันอามอายะที่126นะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่าวะฮาดาซิรอตุร็อบบิกะมุสตะกีมา กอดฟัศศลนัลอายาต ลิกอมิยัซซักกะรูน ละฮุมดารุสสลามิอินดะร็อบบิฮิมวะฮุวะวะลียุฮุมบิมากานูยะอ์มะลูน อัลเลาะห์ได้ทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่าวะฮาดาซิรอตุร็อบบิกะมุสตะกีมันและ สิ่งนี้เนี่ยคือ แนวทางของผู้อภิบาลของเจ้าที่เป็นแนวทางที่มุสตะกีมัน กอดฟัศศลนัลอายาตลิกอมียัซซักกะรูนแท้จริงเรา ได้ทำการแจกแจงสัญญาณต่างๆสำหรับกลุ่มชนที่ มีการคิดใคร่ครวญกัน คือเวลาที่มีการคิดใคร่ครวญเนี่ยมีการรำลึกด้วยกับอายะห์กุรอานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องในหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีการใช้หลักการที่มาจากอัลกุรอานและให้เราได้มีการคิดใคร่ครวญคือการใช้ความคิดกับอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานลงมาซึ่งต่างกับพวก อะห์ลุลมันติกพวกฟันซะฟะห์ว่าในการใช้สติปัญญานำหน้าหลักฐานแต่อิสลามเนี่ยสอนให้เรารู้จักการใช้ความคิดแต่การใช้ความคิดนั้นจะอยู่ บนพื้นฐานในหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการคิดใคร่ครวญในอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมา ไม่ใช่คิดว่าการเราจะ จัดการกับอายะห์กุรอานอย่างไรแต่ให้คิดว่าเราจะนำอายะห์กุรอานเนี่ยมาสู่การปฏิบัติอย่างไรดังที่อัลเลาะห์ได้กล่าวในอายะห์นี้นะว่ากอดฟัศศลนัลอายาตลิกอมียัซซักกะรูนแท้จริงเราได้มีการทำการแจกแจงสัญญาณต่างๆให้กับกลุ่มชนที่พวกเขาทั้งหลายนั้น ได้ทำการคิดใคร่ครวญเวลาที่เขามีความรู้คิดใคร่ครวญแล้วมันก็จะ ให้ประโยชน์กับเขาในความรู้ที่เขาได้มีมา ในตอนต้นอายะห์พระองค์ได้บอกว่าวะฮาดาซิรอตุร็อบบิกะมุสตะกีมัน และนี่คือเส้นทางแนวทางของผู้อภิบาลของเจ้าที่เป็นแนวทางที่เที่ยงตรงพี่น้องในอายะห์กุรอานหรือว่าบนโลกดุนยาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่า ใช้กับแนวทางที่ถูกต้องเนี่ยคือซิรอ ซิรอตอัลมุสตะกีม ซิรอตัลมุสตะกีมก็คือแนวทางที่เที่ยงตรงเพราะฉะนั้นในโลกดุนยาเนี่ยมีซิรอตัลมุสตะกีมมีแนวทางที่เที่ยงตรงแล้วในวันกิยามะห์ เวลาที่เราได้ถูกฟื้นคืนชีพไปในทุ่งมะฮชัรเราถูกสอบสวนเราถูกเอาตาชั่งไปทำการชั่งเราถูกการเอาอามันไปทำการชั่งในตาชั่งเราต้องไปผ่านบ่อน้ำท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องไปถูกรับบัญชีด้วยกับมือขวาหรือมือซ้ายข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ซึ่งต่างเหล่านั้นเนี่ยแล้วเราก็ต้องไปเดินข้ามสะพานหนึ่งที่ชื่อว่าสะพานซิรอตัลมุสตะกีมที่เป็นสะพานที่พาดอยู่บนนรกญะฮันนัมบรรดาอุลามะจึงบอกว่าในวันนั้นก็เป็นสะพานซิรอตัลมุสตะกีมแล้วในวันนี้ก็เป็นสะพานซิรอตัลมุสตะกีมเป็นเส้นทางที่เรียกว่าซิรอตัลมุสตะกีมเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้เดินอยู่บนเส้นทางซิรอตัลมุสตะกีมในวันนี้เนี่ย เขาก็จะสามารถไปเดินข้ามสะพานซิรอตัลมุสตะกีมที่วางบนนรกญะฮันนัมอย่างเที่ยงตรงได้ส่วนใครที่ บนโลกดุนยานี้เนี่ยเขาไม่ได้เดินอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรงไม่ได้เดินอยู่บนซิรอตัลมุสตะกีมดังที่เราขอดุอากันอยู่ทุกวันว่า อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมในซูเราะห์ฟาติฮะห์ขอพระองค์ทรงโปรดนำเรานำข้าพระองค์เนี่ยสู่แนวทางที่เป็นแนวทางมุสตะกีมแนวทางที่เที่ยงตรง ละฮุมดารุสสลามิอินดะร็อบบิฮิมวะฮุวะวะลียุฮุมบิมากานูยะอ์มะลูนสำหรับพวกเขาคือสำหรับบรรดาผู้ที่เป็นชาวสวรรค์สำหรับบรรดาผู้ที่ได้ทำตามกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาสำหรับกลุ่มชนที่ได้คิดใคร่ครวญในสัญญาณต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาสำหรับกลุ่มชนที่ได้เดินอยู่บนซิรอตัลมุสตะกีมเนี่ยละฮุมดารุสสลามสำหรับพวกเขาทั้งหลายนั้นจะได้สวงสวรรค์คือดารุสสลามบ้านแห่งความสันติอัลเลาะห์ตะอาลาใช้คำว่าดารุสสลามกับ สวงสวรรค์เพราะอะไรเพราะว่าในสวงสวรรค์นั้นจะมีความสันติมีความปลอดภัยจากทุกสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ทุกสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีทุกสิ่งที่เป็นอะไรฮะเป็นแม้กระทั่งเป็นความบาดหมางระหว่างมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะขจัดมันทิ้งไปดังที่พระองค์ได้บอกว่าวะนะซะนะมาฟีซุดูริฮิมมินฆิลลินแล้วเราจะถอดถอน ความเกลียดชังเนี่ยออกจากหัวอกหัวใจของพวกเขาก็คือจะเหลือแต่อะไรฮะเหลือแต่ความสุขใน บนสวงสวรรค์เหลือแต่ความรักใคร่ปองดองกันเพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะจึงบอกว่าในสวงสวรรค์เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เรามีความสุขก็คือการที่เราไม่มีความเกลียดชังกันเพราะฉะนั้นในบนโลกดุนยาเนี่ยใครก็ตามที่ได้รับความสุขตรงนี้ใครก็ตามที่ได้รู้จักความสุขตรงนี้คือความสุขอะไรฮะคือความสุขในการที่ไม่มีการเกลียดชังกับใครเนี่ย อุลามะได้บอกว่าเหมือนกับเขาได้รับความสุข ที่เขาจะได้ไปอยู่ในสวงสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการอะไรการไม่มีจิตใจในการที่จะบาดหมางใครเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ไปสวงสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อับดุลลอฮ์บินอุมัร นะหรือว่าดังที่ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะหรือว่าอับดุลลอฮ์บินอัมเป็นคนที่ ได้ยินจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้บอกว่าเดี๋ยวจะมีชายคนหนึ่งที่เป็นชาวสวรรค์เนี่ยเข้ามาตอนที่บรรดาซอฮาบะห์นั่งเรียนกันอยู่ แล้วชายคนหนึ่งก็เข้ามาไม่ได้มีคุณลักษณะอะไรที่โดดเด่นปฏิบัติเหมือนกับทุกคนที่อยู่ในมัสยิดแล้วชายคนนี้กลับบ้านไป ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอับดุลลอฮ์บินอัมร เขาได้บอกว่า พอเวลาชายคนนี้ออกไปเนี่ย เขา ก็ตามชายคนนี้ไป นะตามชายคนนี้ไปที่บ้าน เพื่ออะไรฮะเพื่ออยากจะไปดู ว่าชายคนนี้เนี่ยเขาได้ทำอามัลอะไรแล้วก็ไปขอพักอยู่ที่บ้าน3คืน พอเวลาไปพักอยู่ที่บ้าน3คืนเสร็จเรียบร้อยแล้ววันสุดท้ายจะกำลังจะออกเนี่ยก็บอกกับชายคนนี้ว่าฉันไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยคือชาวสวรรค์ฉันก็เลยอยากจะรู้ว่าท่านเนี่ยปฏิบัติอะไรบ้างในตอนที่อยู่ที่บ้าน ชายคนนั้นก็บอกว่าฉันไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิมที่ท่านเห็นนั่นแหละก็คือการละหมาดการ ถือศีลอดการอะไรก็ไม่ได้มีการทำอะไรที่มันมากมายกว่าบรรดาซอฮาบะห์ท่านอื่น เขาก็เลยซอฮาบะห์ท่านนี้ก็เลยออกไป พอเวลากำลังจะออกไปเนี่ยชายคนนี้ก็เลยบอกว่าแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉัน จะทำอยู่เป็นประจำก็คือเขาบอกว่าก่อนที่ฉันจะนอน หลับลงไปเนี่ยก่อนฉันจะนอนหลับลงไปเนี่ยฉันจะต้องตรวจสอบตัวเองก่อนว่ามีความบาดหมางกับใครไหมได้มีความโกรธกับใครไหมมีความเกลียดกับใครไหม มีปัญหาอะไรกับใครไหมแล้วฉันก็จะไปเคลียร์กับคนคนนั้นเนี่ยก่อนที่ฉันจะนอนหลับลงไป ในยามค่ำคืน อับดุลลอฮ์ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยก็เลยบอกกับชายคนนี้ว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราไม่สามารถกันหมายความว่าสิ่งนี้แหละที่ทำให้คุณได้ไปสวงสวรรค์ที่ท่านนบีได้บอกว่าคุณได้เป็นชาวสวรรค์และพวกเราไม่มีความสามารถเพราะอะไรฮะเพราะหนึ่งในตอบีอะห์ของมนุษย์หนึ่งในธรรมชาติของมนุษย์ก็คืออะไรคือความรู้สึกแต่ถ้าเรามีความสามารถในการที่จะข่มความรู้สึกนั้นลงได้แล้วก็ไม่มีการเกลียดชังกับใครได้เนี่ย นี่คือคุณลักษณะของชาวสวรรค์ที่ท่านนบีได้ยืนยันไว้กับชายคนนี้ว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่เป็นชาวสวรรค์เพราะอะไรฮะเพราะการที่เขาไม่มีความเกลียดชังกับใครก่อนที่เขาจะนอนหลับลงไปเนี่ยเขาก็จะจัดการเคลียร์ว่าเขามีปัญหาอะไรกับใครอัลเลาะห์ตะอาลาได้เรียกการนอนในยามค่ำคืนเนี่ยเหมือนกับเป็นการตายดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอัลลอฮุยะตะวัฟฟัลอันฟุสฮีนะเมาติฮาวัลลตีลัมตะมุตฟีมะนามิฮาอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้ชีวิตได้เสียชีวิตไป นะ ในตอนแล้วก็คนที่ไม่ได้เสียชีวิตในการนอนของเขา อัลลอฮ์ให้คนเสียชีวิตไปในตอนตายแล้วคนที่ไม่ได้เสียชีวิตในตอนนอนของเขาหมายความว่าการนอนเนี่ยเป็นการเสียชีวิตเล็กๆเพราะอะไรฮะเพราะเวลาที่เราล้มตัวลงนอนเนี่ยมันกับเราไม่ได้ ไม่ได้รู้อะไรที่อยู่ในตอนที่เราได้ตื่นเหมือนเราไปอยู่ อีกส่วนหนึ่ง นะอีกส่วนนึงแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นในตอนก่อนที่เรา จะล้มตัวลงนอนเนี่ยเราจะขอดุอาว่า บิสมิกัลลอฮุมมะอะมูตุอะฮยาด้วยพระนามของอัลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ อะมูตุอะฮยาฉันได้เสียชีวิตไปแล้วฉันก็ได้มีชีวิตขึ้นมาเวลาที่เราได้ตื่นขึ้นมาเราก็ขอดุอาว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะอดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินนุชูร มนต์การสรรเสริญนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราได้มีชีวิตขึ้นมา หลังจากที่ให้เราได้เสียชีวิตไป วะอิลัยฮินนุชูรแล้วก็เราก็ได้กลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการฟื้นคืนชีพ เพราะฉะนั้นในการหลับนอนของเราเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาได้เรียกเหมือนกับการเสียชีวิตเล็กๆไปเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหลับนอนก่อนที่เราจะนอนลงไปเนี่ยให้เราคิดถึงวันกิยามะห์อยู่เสมอให้เราคิดถึงความตายอยู่เสมอแล้วเราจะได้เป็นหนึ่งในบุคคลที่อะไรฮะประสบความสำเร็จในการได้รับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เตรียมไว้ตอบแทนก็คือละฮุมดารุสสลามิอินดะร็อบบิฮิมสำหรับพวกเขาทั้งหลายนั้นจะได้อยู่ในบ้านแห่งความสันติก็คืออยู่ในสวงสวรรค์อินดะร็อบบิฮิมณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮุวะวะลียุฮุมบิมากานูยะอ์มะลูนและ เขานั้นและพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่คอย ปกปักรักษาคอยดูแลพวกเขา ด้วยกับสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกันมา ตรงนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกละฮุมดารุสสลามอินดะร็อบบิฮิมเขาจะได้อยู่ในสวงสวรรค์ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานึกถึงดุอาที่ ท่านหญิงอาเซีย นะเป็นภรรยาของฟิรอูนเนี่ยที่ได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่นางได้ ขอดุอาว่าร็อบบิบนิลีอินดะกะบัยตันฟิลญันนะห์ โอ้ผู้อภิบาลของฉันขอพระองค์ ทรงสร้าง ไว้ณที่พระองค์เนี่ยสร้างบ้าน ในสวงสวรรค์ อุลามะได้บอกว่า ท่านหญิงอาซียะเนี่ยภรรยาฟิรอูนเนี่ยหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้นางได้รอดพ้นจากการตุ้งยานการฝ่าฝืน ของฟิรอูนเนี่ยนางได้ขอตอลาบันจิวารกับลัดดาร นางได้ขอการได้อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ ก่อนการขอบ้าน หมายความร็อบบิบนิลีอินดักโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงสร้างไว้ณที่พระองค์ แล้วก็ขอสร้างอะไรณที่พระองค์คืออะไรบ้านในสวงสวรรค์ เพราะนั้นอุลามะได้บอกว่าด้วยกับความที่นางได้มีความรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายเนี่ยนางขอให้ ได้บ้านในสวงสวรรค์ก่อน นะขอให้ได้อยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนแล้วก็ค่อยขอบ้านในสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮุวะลียุฮุมบิมากานูยะมะลูนและอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่คอยดูแลปกปักรักษาพวกเขาเป็นวะลีของพวกเขาคนวะลีพี่น้องคนวะลีคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวคุณลักษณะของเขาเอาไว้ในอัลกุรอานเพราะนั้นไม่ใช่ทุกคนอ้างว่าเขาเป็นคนวะลีเป็นคนที่มีความกรอมัตแล้วเขาจะเป็นคนวะลีตามที่เขาอ้างแต่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งว่าอะลาอินนะอัลลียาอัลลอฮิลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน พึงทราบไว้เถิดว่าแท้จริงบรรดาคนที่เป็นคนวะลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเขาจะไม่มีความกลัวใดๆสำหรับพวกเขา แล้วเขาก็จะไม่มีความเศร้าโศกเสียใจอะไรสำหรับพวกเขา คือพวกไหนฮะ และอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกคุณลักษณะ ของคนวะลีเอาไว้ในว่าอัลลซีนาอามานูวะกานูยัตตะกูนก็คือบรรดาคนที่มีอีหม่าน แล้วเขาก็มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นทั้งการมีอีหม่านแล้วการมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนวะลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการที่เราจะรู้ว่าคนหนึ่งคนใดเนี่ยเป็นคนวะลีเอาสองข้อนี้ไปเป็น ข้อชี้ ว่าเขามีอีหม่านไหม มีอีหม่านหมายความว่ามีการปฏิบัติตามอัรกานุลอีหม่าน มีการปฏิบัติตาม อัรกานุลอิสลามมีการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของอิสลามมีการดำรงละหมาดมีการจ่ายซะกาตมีการถือศีลอดมีการทำฮัจญ์แล้วก็ มีการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้ามนะเพราะฉะนั้นการมีอีหม่านก็คือการมีกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางวะกานูยัตตะกูนและพวกเขาทั้งหลายได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮฺตะอาลา หมายความว่ามีการ ระวังในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามดังที่เราได้ เรียนรู้กันไปว่าคำว่าตักวานะความหมายของคำว่าตักวาที่บรรดาอุลามะได้ให้ความหมายเอาไว้และหนึ่งในความหมายที่บรรดาอุลามะได้เอามาพูดถึงนี่คือความหมายที่ท่านตัลอิบนุฮะบีบได้ให้ความหมายเอาไว้ก็คือ ตักวาอันตะมันบิตออะติลละห์ตักวาเนี่ยการที่คนคนหนึ่งมีตักวาคืออะไรฮะคือการที่คนคนหนึ่งปฏิบัติในการตออะห์ต่ออัลลอฮ์ อาลานูริมมินัลลอฮ์บนรัศมีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือตามเส้นทางที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมา รอญาอัสวาบิลละห์ปฏิบัติตามคำสั่งบนรัศมีบนเส้นทางที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมาโดยที่มีความหวังในผลบุญของอัลลอฮ์ตะอาลาวะอันตัตรุกะมะซียะตัลลอฮ์ แล้วการที่เจ้าจะต้องทิ้งสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ อาลานูริมมินัลลอฮ์บนรัศมีของอัลลอฮ์ตะอาลาเช่นกันหมายความว่าเราอยากจะรู้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราดูเส้นทางของอัลลอฮ์เราดูในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ ว่าพระองค์ได้วางสิ่งไหนเป็นสิ่งอนุมัติแล้วก็วางสิ่งไหนเป็นสิ่งต้องห้าม คีฟะตะอาซาบิลลาห์แล้วก็โดยที่มีความกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นการตักวาคือการอะไรนะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาบนรัศมีที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมามีความหวังในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ให้กับเราแล้วการกลัวสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ห้ามแล้วการทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ห้ามโดยที่ตามเส้นทางที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมานั่นแหละหมายความว่าการที่เราจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นสิ่งต้องห้ามไหมเนี่ยให้ดูจากคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่คีฟะตะอาซาบิลลาห์มีความเกรงกลัวกลัวการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสองสิ่งนี้เนี่ยด้วยกับการความคำว่าอีหม่านกับคำว่าตักวาเนี่ยเราจะเป็นหนึ่งในคนวะลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้คอยดูแลเราแล้วเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้คอยดูแลเราแล้วเนี่ยมันไม่มีสิ่งใดมาทำให้ เราเศร้าโศกเสียใจได้ นะแล้วเวลาที่เราจะเผชิญกับสิ่งใดก็ตามเราก็จะมีอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ในหัวใจของเราดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงคำพูดของบรรดานบีต่างๆเวลาที่เจอกับบททดสอบต่างๆเขาจะบอกว่าฮัสบีอัลลอฮุวะนิอ์มัลวะกีลอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่พอเพียงแล้วสำหรับฉันวะนิอ์มัลวะกีลและเป็นผู้ที่ฉันจะมอบหมายที่ดีงามหมายความเวลาที่เขามีความมั่นใจในการที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ฉันพอเพียงแล้ว หมายความไม่ต้องไปพึ่งพิงกับใครอีกแล้ว วะนิอ์มัลวะกีล และเป็นผู้ที่เราจะทำการมอบหมายที่ดีงามที่สุด และอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในอายะห์ต่อมาว่าวะเยามะยะฮชุรุฮุมญะมีอัยยามะอ์ชะรัลจินกอดิสตักซัรตุมมินัลอินซวะกาละเอาลิยาอุฮุมมินัลอินซร็อบบะนัสตัมตะอะบะอฎุนาบิบะอฎิวะบะลักนาอะญัลนัลลซีอัจญัลตะลานา กาลันนารุมัสวากุมคอลิดีนฟีฮาอิลลามาชาอัลลอฮ์อินนะร็อบบะกะฮะกีมุนอะลีม และวันที่วะเยามะยะฮชุรุฮุมญะมีอะและวันที่พระองค์ได้ให้พวกเขาทั้งหลายได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมากันทั้งหมดเลยคือฟื้นคืนชีพขึ้นมาในทุ่งมะฮชัรในวันกิยามะห์เนี่ยพี่น้องในวันกิยามะห์วันที่จะมีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะให้มีการเป่าสังในวันสิ้นโลกเป่าสังครั้งหนึ่งที่เรียกว่านัฟคอตุสซออิกเป่าสังให้มีการสลบลงไป แล้วก็เป่าสังอีกครั้งหนึ่งก็คือฟะอิซาฮุมกิยามุยันซุรุ แล้วก็เป่าสังครั้งหนึ่งให้มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาทุกคนจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาและในวันนั้นแหละที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้เนี่ยวะเยามะยะฮชุรุฮุมญะมีอันและวันที่เราได้ให้พวกเขาทั้งหลายมีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วการศรัทธาการอีหม่านต่อ การฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์เนี่ยคือหนึ่งในการอีหม่านต่ออัรการหนึ่งในอัรการนุลอีหม่านเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ปฏิเสธการฟื้นคืนชีพเขาคนนั้นสิ้นสภาพจากการเป็น มุสลิม เพราะอะไรฮะเพราะหนึ่งในการอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการอีหม่านต่อวันกิยามะห์และหนึ่งในการอีหม่านต่อวันกิยามะห์คือการอีหม่านในการฟื้นคืนชีพของพวกเรา ในทุ่งมะฮชัร ยามะชะรันจินกอดิสตักซัรตุมมินันอินส์โอ้พวกจินเอ๋ย นะในสิ่งถูกสร้างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมาเนี่ยมีจินแล้วก็มีมนุษย์ มนุษย์คือพวกเราเนี่ยและจินคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมาอีกสิ่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็นมัน แต่เป็นสิ่งถูกสร้างที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มาทำอิบาดะห์เหมือนพวกเรานั่นแหละดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนแล้วเราไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจากมาเพื่อทำการอิบาดะห์ ต่อฉัน เพราะฉะนั้นจินก็มีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์มนุษย์ก็มีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อิบาดะห์ของจินเนี่ยตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางบทบัญญัติให้มัน และอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้เวลาที่มีการฟื้นคืนชีพคือมีการฟื้นคืนชีพทั้งมนุษย์แล้วก็จินพระองค์ได้บอกว่ายามะชะรันจิน โอ้จินเอ๋ย กอดิสตักซัรตุมมินัลอินส์ แท้จริงเจ้าได้เยอะนะเจ้าได้ทำ เยอะนะกับมวลมนุษย์คือเจ้าได้ทำให้มวลมนุษย์เนี่ยหลงทางกันไปเยอะนะ หนึ่งในผู้ที่เรียกว่าเป็นถูกสร้างมาจากที่เป็นอยู่ในหมู่ยินเนี่ยคืออิบลิส อิบลิสคือแกนนำของยินที่เป็นยินที่ไม่ดีเป็นยินตัวร้ายที่มันจะถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอนที่มันได้ฝ่าฝืนพระองค์ตอนที่พระองค์ได้ให้มันสุญูดต่ออาดัมสุญูดในการเคารพต่ออาดัมส่วนวิธีการสุญูดเป็นแบบไหนเนี่ยวัลลอฮุตะอาลาอาลัม แล้วมันก็ฝ่าฝืนไม่ยอมปฏิบัติแล้วบอกว่าอานะค็อยรุมมินคอลักตะนีคอลักตะฮูมินตีนคอลักตะนีมินนารวะคอลักตะฮูมินตีน ฉันดีกว่าเขาพระองค์ทรงสร้างฉันมาจากไฟและสร้างอาดัมมาจากดินแล้วใครบอกอิบลิสว่าไฟนั้นดีกว่า ตีนดีกว่าดิน นะและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ จะทำการลงโทษอิบลิสโดยที่ให้มันเข้าไปอยู่ในขุมนรกอิบลิสได้บอกว่ากอลร็อบบิฟอันซิรนีอิลายอมยุบอะซูนบอกว่าโอ้ผู้บานของฉันขอพระองค์ทรงประวิงเวลาให้ฉันหน่อยจนวันแห่งการฟื้นคืนชีพ พระองค์จึงบอกว่ากอลฟะอินนะกะมินัลมุนซอรีนะอิลายอมินวักตินมะลูม อิบลิสอัลเลาะห์ตะอาลาเลยบอกอิบลิสว่าแท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้ที่รอคอยจนวันที่เป็นที่รู้กัน หมายความว่าในวันกิยามะห์เนี่ยวันเป็นที่รู้กันเนี่ยอิบลิสมันได้รับ อะไรฮะการผ่อนผันให้จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเดี๋ยวมันจะได้อยู่บนโลกนี้เนี่ยจนกระทั่งวันกิยามะห์ มันจะทำอะไรฮะ กอลฟะบิอิซซะติกะละอุกวิยันนะฮุมอัจมะอีนอิบลิสก็เลยบอกว่า ดังนั้นขอสาบานด้วยความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าฉันจะให้มนุษย์เนี่ยหลงทางกันให้หมดเลย เพราะนั้นนะงานของอิบลิสคืองานในการที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยมันหลงทางกันออกไปให้มนุษย์หลงทางกันออกไปแต่อิบลิสเนี่ยรู้ว่าใครกันที่อิบลิสไม่สามารถล่อลวงได้คือใครฮะอิลลาอิบาดะกะมินุมุลมุคลอซีนยกเว้นบ่าวของพระองค์ที่เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจในการอิบาดะห์เพราะนั้นในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่ายามะชะรันจินกอดิสตักซัรตุมมินัลอินส์โอ้มวลจินเอ๋ยแท้จริงพวกเจ้าเนี่ยได้ทำให้มนุษย์เนี่ยหลงทางกันไปเยอะนะแท้จริงเจ้าเนี่ยได้ขัดขวางมนุษย์จากการทำความดีกัน ไปเยอะมาก วะกอละเอาลียาอุฮุมมินัลอินส์ร็อบบะนัสตัมตะอะบะอดุนาบิบะอดิน แล้วก็ บรรดาคนที่เป็นพวกพ้องของยินเนี่ยที่เป็นมนุษย์คือมนุษย์ที่เป็นพวกพ้องของยินคือมนุษย์ที่ยอมฟังคำสั่งของยิน แล้วก็ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมการล่อลวงของยินแล้วก็ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกมนุษย์พวกนี้เนี่ยก็บอกว่าร็อบบะนัสตัมตะอะบะอดุนาบิบะอโอ้ผู้บานของเราแท้จริงเราได้มีความสุขกัน หมายความว่าบนโลกดุนยาเนี่ย เราได้มีความสุขซึ่งกันและกันหมายความว่าทั้งมนุษย์ทั้งยินเนี่ยมีความสุขกันในการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการช่วยเหลือกันในการสร้างความเป็นศัตรูให้เกิดขึ้นหรือว่าในการช่วยเหลือกันในเรื่องของการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะบะลักนาอะญัลนัลลซีอัจญัลตะลานาแล้วเราเนี่ยเราได้มาถึงอะไรฮะมาถึงอาญัลของเราแล้วอาญัลที่พระองค์ ได้วางเอาไว้ให้กับเราหมายความว่าวันนี้เนี่ยวันกิยามะห์ได้มาถึงแล้วบรรดามวลมนุษย์เนี่ยได้กล่าวกับพวกยินในวันที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้มีการฟื้นคืนชีพขึ้นมาบอกว่าแล้วถึงตอนนี้ถึงแล้วถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วพระองค์จึงบอกว่ากอลันนารุมัสวากุม นรกนั้นเป็นที่พำนักของพวกเจ้าคอลิดีนะฟีฮาอิลลามาชาอัลลอฮ์พวกเจ้าจะได้อยู่ในนั้นตลอดกาลยกเว้นสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์อินร็อบบะกะฮะกีมุนอาลีมแท้จริงผู้อภิบาลของเจ้านั้นเป็นผู้ทรงฮะกีมุนอาลีมเป็นผู้ทรงปรีชาญาณยิ่งเป็นผู้ทรง <coughs> รอบรู้ยิ่งเพราะฉะนั้นในอายะนี้อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าคอลิดีนะฟีฮาจะได้อยู่ในขุมนรกตลอดกาล อิลลามาชาอัลลอฮ์นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประสงค์คืออะไรนะพี่น้อง เวลาที่เราเจออายะแบบนี้เนี่ยเรากลับไปหาอายะที่เป็นมุฮกัมอายะที่เป็นอายะที่มีความชัดเจนในการกล่าวถึงกฎเกณฑ์ต่างๆดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรกะบิฮวะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะไม่ทรงอภัยให้กับการตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ วะยักฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาและพระองค์จะทรงอภัยให้กับสิ่งที่ อยู่นอกเหนือจากการตั้งภาคีเพราะสิ่งที่เบากว่าการตั้งภาคีเพราะฉะนั้นให้เรารู้ไว้เลยว่า ผู้ที่จะได้อยู่ในขุมนรกตลอดกาลเนี่ยคือผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำว่าอิลลามาชาอัลลอฮ์ยกเว้นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์เนี่ยก็คือความผิดบาปที่เป็นบาปเล็กๆที่เราทำโดยที่ไม่รู้ตัว หรือบาปตามที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงประสงค์ที่ไม่ได้ถึงขั้นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพึงจะระวังให้มากคืออะไรพี่น้องคือการที่เราจะไปทำการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺ ตั้งภาคีคืออะไรฮะคือการขอต่อสิ่งอื่น เทียบเคียงกับการขออัลลอฮฺ วันนี้เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์อยู่ แล้วเราก็ดันไปขอต่อสิ่งอื่นมาเทียบเคียงมาคู่กับการขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นการทำชิริกการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่การปฏิเสธอัลลอฮ์ แต่เป็นการยอมรับอัลลอฮ์ แต่มีการยอมรับสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย อินนะร็อบบะกะฮะกีมุนอาลีมเวลาที่พระองค์ได้ทรงกล่าวถึงกฎเกณฑ์ต่างๆตรงนี้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจึงบอกว่าอินนะร็อบบะกะฮะกีมุนอาลีมแท้จริงผู้อภิบาลของเจ้านั้นทรงเป็นผู้ที่ฮะกีม เป็นผู้ที่ปรีชาญาณคำว่าฮะกีมหมายความมาจากคำว่าฮิกมะห์ คือ อุลามะได้ความหมายคำว่าฮิกมะห์ว่าวัดอุชชัยฟีมะฮัลลิการรู้จักวางสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ตรงที่ของมัน หมายความว่าคนที่มีความปรีชาญาณผู้ที่มีความปรีชาญาณเนี่ยในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เหมาะเป็นสิ่งที่ควรในการที่จะเอาไว้ตรงนั้นอยู่แล้วอาลีมและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงรอบรู้ยิ่งหมายความว่าเวลาที่มีการฟื้นคืนชีพเนี่ยการปฏิบัติของใครเป็นอย่างไรเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาคือผู้ที่ ทรงรอบรู้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นวะกะซาลิกะนุวัลลีบะอฎัลฎอลิมีนบะอฎัมบิมากานูยักซิบูนและดังกล่าวนี้แหละเราก็ให้ อะไรฮะเราให้บรรดาผู้ที่ได้มีการอธรรมต่างๆเนี่ยนะ ให้เขาได้เป็นพวกพ้องกันนุวัลลีบะอฎซอลิมีนบะอฎอบิมากานุยักซิบูนด้วยกับสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการขวนขวายกันทำการปฏิบัติกัน เพราะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนเราและให้เราได้รู้ถึงวันแห่งการฟื้นคืนชีพว่าเราต้องกลับไปสู่ การสอบสวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ววะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์